เคยสังเกตไหมว่า บางคนไม่จำเป็นต้องพยายามเลย แต่กลับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ อยากฟังเขาพูด อยากเดินตามรอยเท้าที่เขาทิ้งไว้ เสน่ห์ที่ว่านี้ไม่ได้มาจากความงามภายนอก ไม่ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่หรือทรัพย์สินเงินทอง แต่มาจากบางอย่างที่ลึกกว่านั้น บางอย่างที่เราทุกคนสัมผัสได้ แต่มักนิยามไม่ถูก ฉันเคยพบผู้หญิงคนหนึ่งในร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง เธอไม่ได้แต่งตัวหรูหรา ไม่ได้พูดเสียงดัง แต่ทุกคนในร้านกลับหันไปมองเธอ ยิ้มให้เธอ อยากพูดคุยกับเธอ เธอมีบางอย่างที่เรียกว่าเสน่ห์แห่งความเรียบง่าย ที่ทรงพลังอย่างน่าประหลาด วันนี้เราจะมาย้อนดูว่าคนที่มีเสน่ห์แบบเรียบง่ายแต่ทรงพลังเหล่านี้ มีวิธีการใช้ชีวิตอย่างไร และทำไมชีวิตของพวกเขาถึงดูมีความสุขและงดงามเหลือเกิน พวกเขาทำอะไรต่างจากคนทั่วไป มีความลับอะไรซ่อนอยู่ สิ่งแรกคือ พวกเขาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ คุณเคยคุยกับใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าเขาฟังคุณจริงๆไหม ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรอตอบ แต่ฟังด้วยทุกอนูของร่างกาย สายตาที่จดจ่อ รอยยิ้มที่จริงใจ คำถามที่ลึกซึ้ง นั่นเพราะพวกเขากำลังอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ ชีวิตเกิดขึ้นเพียงหนึ่งขณะจิตในแต่ละครั้ง แต่เรามักใช้เวลาส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้ยึดติดกับความทรงจำที่เจ็บปวด หรือวิตกกับเรื่องที่ยังไม่เกิด พวกเขาอยู่กับปัจจุบันเหมือนหยดน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบไม้ยามเช้า บริสุทธิ์ สดใส และเปี่ยมด้วยพลัง ลองนึกถึงเวลาที่คุณอยู่กับคนที่ไม่มีสมาธิ สายตาเหม่อลอย มือจิ้มโทรศัพท์ ใจลอยไปไกล คุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอใช่ไหม แต่กับคนที่อยู่กับปัจจุบัน คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย รู้สึกว่าถูกเห็น ถูกได้ยิน และนั่นคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ใครสักคนได้ นอกจากนี้ พวกเขายังฟังเสียงภายในมากกว่าเสียงภายนอก ในโลกที่ทุกคนต่างตะโกน ต่างโพสต์ ต่างแสดงความคิดเห็น คนที่มีเสน่ห์กลับเลือกที่จะฟัง ฟังตัวเอง ฟังธรรมชาติ ฟังเสียงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ เมื่อใดก็ตามที่คุณหยุดฟังเสียงภายนอก คุณจะได้ยินเสียงภายใน เสียงของปัญญาญาณที่บ่งบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณในขณะนั้น คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้วิ่งตามกระแส ไม่ได้เสพสื่อตลอดเวลา ไม่ได้ปล่อยให้ความคิดของคนอื่นมาครอบงำชีวิตตัวเอง พวกเขาหาเวลาอยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นการนั่งสมาธิตอนเช้า เดินในสวนโดยไม่เปิดเพลง หรือแค่จิบชาร้อนๆ โดยไม่ทำอะไรเลย และเมื่อพวกเขาฟังเสียงภายในได้ชัดเจน พวกเขาก็จะมีความมั่นคงภายใน ไม่หวั่นไหวง่ายๆกับคำวิจารณ์ ไม่ลุ่มหลงกับคำชม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็ยังเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ เสน่ห์ที่ว่านี้คือความเป็นของแท้ ความเป็นตัวเองที่ไม่ต้องแสร้ง ไม่ต้องสวมหน้ากาก และนั่นคือสิ่งที่ผู้คนสัมผัสได้ และถูกดึงดูดเข้าหาโดยธรรมชาติ อีกหนึ่งวิธีคือ พวกเขาให้โดยไม่หวังผลตอบแทน มีคำกล่าวเก่าแก่ว่า น้ำไหลลงสู่ที่ต่ำ ฉันใด ความเมตตาก็ไหลลงสู่ใจที่ว่างเปล่าฉันนั้น คนที่มีเสน่ห์มักเป็นผู้ให้ ไม่จำเป็นเป็นสิ่งของมีค่า อาจเป็นเพียงรอยยิ้ม คำชม ความช่วยเหลือเล็กน้อย หรือเวลาที่พวกเขามีให้ แต่สิ่งสำคัญคือ พวกเขาให้โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เมื่อการให้เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ มันจะสร้างพลังงานแห่งความรักที่ขยายวงกว้างออกไป และในที่สุดก็จะวนกลับมาหาผู้ให้ในรูปแบบที่ไม่คาดคิด ฉันเคยเห็นคนขับแท็กซี่คนหนึ่ง เขาไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยยกกระเป๋าให้ผู้โดยสาร ไม่เคยบ่นเมื่อต้องไปส่งในที่ไกลๆ เขามักจะมีขนมเล็กๆ น้อยๆ แจกลูกค้า และเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟัง ไม่น่าแปลกใจที่เขามีลูกค้าประจำมากมาย และใครๆก็อยากแนะนำเขาต่อ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน สร้างพลังงานบางอย่างที่ผู้คนสัมผัสได้ มันทำให้คุณกลายเป็นแหล่งพลังงานบวกที่ผู้คนอยากเข้าใกล้ อยากได้รับพลังงานนั้น และอยากส่งต่อพลังงานดีๆนั้นต่อไป สุดท้ายคือ พวกเขาเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยความเรียบง่าย ความเรียบง่ายไม่ได้หมายถึงความธรรมดาหรือความจำเจ แต่หมายถึงการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เหลือแต่แก่นแท้ที่สำคัญจริงๆ เหมือนประติมากรที่สกัดหินออกเพื่อให้เห็นรูปปั้นที่ซ่อนอยู่ข้างใน ชีวิตที่เรียบง่ายคือการกำจัดสิ่งรบกวนออกไป เพื่อให้เหลือแต่สิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริง คนที่มีเสน่ห์มักมีชีวิตที่เรียบง่าย บ้านที่ไม่รกรุงรัง ตารางเวลาที่ไม่แน่นเกินไป อาหารที่เรียบง่ายแต่มีคุณค่า พวกเขาไม่ได้วิ่งตามวัตถุ ไม่ได้สะสมของเพื่ออวดใคร ไม่ได้ทำงานหนักจนไม่มีเวลาใช้ชีวิต แต่พวกเขาไม่หยุดนิ่ง พวกเขาเติบโตอย่างต่อเนื่อง อ่านหนังสือที่ขยายมุมมอง ลองทำสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายตัวเอง พูดคุยกับคนที่มีมุมมองต่างจากตน พวกเขาไม่ยึดติดกับความสบาย ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง และไม่ปิดกั้นประสบการณ์ใหม่ๆ ความเรียบง่ายจึงกลายเป็นพื้นที่ให้เขาได้เติบโต เหมือนต้นไม้ที่ตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้กิ่งที่เหลือได้แข็งแรงและเติบโตอย่างเต็มที่ เมื่อคุณรวม 4 วิธีนี้เข้าด้วยกัน การอยู่กับปัจจุบัน การฟังเสียงภายใน การให้โดยไม่หวัง และการเติบโตอย่างเรียบง่าย คุณจะพบว่าเสน่ห์ที่ว่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องของเทคนิคหรือกลเม็ด แต่เป็นวิถีชีวิต เป็นการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ และเมื่อคุณดำเนินชีวิตเช่นนี้ คุณไม่เพียงแค่มีเสน่ห์ในสายตาผู้อื่น แต่คุณจะพบความสงบสุขภายในตัวคุณเอง ความสงบสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นคำชม การรับรองหรือความสำเร็จใด ๆ นี่คือความลับที่ไม่เคยเป็นความลับ เพราะมันอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา รอให้เราเห็นและนำมาปฏิบัติ คุณพร้อมจะเริ่มแล้วหรือยัง คุณพร้อมจะปล่อยวางภาพลักษณ์ที่พยายามสร้าง แล้วกลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้คุณจะเริ่มจากข้อไหนก่อนดี และถ้าคุณเลือกได้เพียงหนึ่งข้อ ข้อไหนจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณมากที่สุด บางทีคำตอบอาจจะอยู่ในความเงียบ ลองหลับตา หายใจลึกๆ และฟังเสียงภายในของคุณดูสักครั้ง